สวัสดีครับอยู่กับผมช่องบ่าวเอออนนะครับ วันนี้มามาตามหาทีมงานสกงศูนย์ครับ หรือเสียคลิตเนาะเสียคลิต นี่ครับ มาถึงแล้วครับ มากับ เอ่อสออุดมวิจารณ์ศิลป์เหมือนเดิมครับวันนี้ นี่ครับ งาน งานอะไรนะตรงนี้ผมก็ลืมชื่อเหมือนกันครับ เอฟ ซี ครับใครรู้ก็คอมเมนต์มาเนาะอ่านตรงนี้เนาะ บ่าวไออ่อนว่าจะเอาเอ่อสองร้อยมาร์คไฟมาครับก็เลย มาเยี่ยมชมทีมงานก่อนเนาะ ดูหน้างานกันครับ ก็ มีรถขุดหลากหลายรุ่นครับทั้งโคมัสุทั้ง โกเบซิมิโตโมอะไรโอ้หลายรุ่นเหลือเกินครับ นู่นฝั่งนู้นก็มีครับโอ้ยมุนปานห้ำพี่น้องเลย หลายคักรถคุณโอ้ย ขนาด ซันนี่คันนี้ก็รถขุดซันนี่ก็มีนะครับ มีแต่ ทีมงาน ใหญ่ๆครับ มาทำ ทีมงานเล็กไม่กล้ามาทำครับงานแบบนี้เพราะว่ากลัวขาดทุนครับ ทีมงานบ่าวไออ่อนยังไม่กล้ามาครับเพราะว่า เออเคยทำมาแล้วเนาะ ล่วงครับล่วง เหลือแต่ฟันแมคโครกลับบ้านครับ ก็เลยไม่กล้ารับครับ นี่ก็เลยมา เยี่ยมชมทีมงานก่อนเนาะ มา มาแอบดูเสียคิดครับวันนี้มาแอบดูเสียคิดกับ ป๋าสุนเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปไปดูมาร์คไฟครับไปดู มาร์คไฟว่าใครขับเนาะไปดูมาร์คไฟกัน แล้วใครไปยืนอยู่ตรงนั้นเนาะนี่ ไปดูกันครับว่า ป๋าสุนพา พาใครมานั่งแมคโครด้วย เราไปดูกัน เอฟ ซี ป๋าสวัสดีครับโอ้โอ้ พาใครมานี่ พาใครมา กิ๊ก กิ๊ก โอ้ ป๋าสุนพากิ๊กมาครับ เอฟ ซี โอ้
นี่จะให้แซ่เมื่อกี้นี่
ยายยาย
นี่ไง
ยาย
นะ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้สรอตัวนี้
อันนี้มันของไอ้คริส
หนูเปลี่ยนอีเม้ลแล้ว
โอ นึกว่าแต่ใคร
ฮะ
เปลี่ยนอีเมลแล้ว
โอ้
เปลี่ยนมาเปลี่ยนมาของพี่คือนะ
ไม่ไหวเลย
เปลี่ยนมาแล้ว
เอ้า นี่ครับ ป๋าสุนขับเองครับเอ้า
เข้าแต่มันก็เข้าได้เลยดิ
กระบอกเจลบีก็เอาถิ่มเนาะวันนั้นนี่
อันนี้ของไอ้คริสใช่ไหม เอาของตาคุณเด้อ
นี่ครับ ป๋าสุนขับเองครับวันนี้
ไหนเอามาลงมา
อะไร
สองร้อยอ่ะ
ให้ช่วยไหมมีอะไรให้ผมช่วยไหมนี่
ไม่ต้องช่วยเราเลยสามแสนแล้วนะ ชวดเลย เอามาแข่งเขาดู
ผม ผมไม่มีรถดำรถดำไม่มีวิ่งนี่
นี่ ออกอีกแล้วนะ
ผมไม่มีรถดำอ่ะ มีแต่แมคโคร
อุ้ยแต่มาเนาะรถยาร่วมนี่เยอะ
นะ ผมอยากมาทำอยู่นี่
ถามทีทีหนู
อ๋อที่มันขึ้น
เป็นเป็ด
ไม่มันมันไม่นี่นะ
นะ
มันไม่เขียวเนี่ยนะ
เออ มันหาย
ขับเองแล้วป่ะป๊า
ฮะ
ขับเองแล้วป่ะ
เองนี่แอร์เสียนี่โว้ยเกือบตาย
โอ้แอร์เสีย ทำไมแอร์เสียทำไมตาแดงด้วยนี่เมื่อคืนไปไหนมา
โอ้
ฮะเมื่อคืนไปไหนมา
บุรีรัมย์สปีดสปีด
บุรีรัมย์โอ้สปีดโอ้ไม่ธรรมดานะครับนี่
เออ อยู่ใกล้บุรีรัมย์ต้องให้คุ้มหน่อยสิ
นี่ ต้องให้คุ้มมาใช่ไหม
เคยไปไหม
ฮะไปผมไปแต่เทพนคร เออ
เทพนครกับสปีดใช่มันอยู่ใกล้กันอยู่บ่
เออมันก็อยู่ใกล้ๆกันเลยเนาะ
ตัวกันเดียวกันเลยเนาะ เออไอเราก็โง่ ไปไหมคืนนี้
เออ ฮะ
ไปไหม
คืนนี้นะ
เออ
ดูคืนนี้พักก่อน
นะ
คืนนี้พักก่อนไป
ไปหาเลาะหน่อย
ไปมาบ่อยแล้วนี่ โอ้
โอ้สายพานมันมันหลวม
เออ แอร์เสียครับนี่
พอแต่มันนั่งแฟบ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 เราก็ไม่ได้ด้วยขึ้นขับ
นี่
เมื่อวานแอร์เย็นอยู่พอเมื่อเช้าเราขึ้นปั๊บไม่เย็นเลย
อืม
โอ้นี่เหงื่อ
อ๋อ
เมื่อกี้ช่างมาเปลี่ยนสายพานไปซื้อแล้ว
นี่ ร้อนเลยเนาะไม่ไหวเนาะ
ดีแล้วมันเป็นสายพานมันคมไม่นอกไม่นึก
ไม่ไม่ตักเลยวะนี่
หยุดเลยมั้ง
ห้องห้องป้านี่หยุดแล้ววะนี่
นั่นแหละรอสายพานกว่าจะมามันก็จบพอดีแหละแต่พวกนี้มันตักตั้งสิบแปดมั้งเลย
อ๋อ นะ อัตรีเรียบร้อย
อัดเลย
นี่ครับเท่าแก่ครับนี่ คนบางทีคนขับต้องดูหัวอกเท่าแก่ครับนี่ขับเองครับอัจฉริบีเองอีกครับ
อ่า นั่นแหละ
ดูเท่าแก่ว่าเขารักรถแค่ไหนเนาะ
นั่นแหละ
บางทีคนขับมาก็โอ้ยจระบีกันย่ำขึ้นเปิดฟ้าไป เอฟ ซี เอ้ย เดี๋ยวมันว่าจังใดเจ้าหูบอมันว่าเดี๋ยวย่ำขึ้นมันก็ลงมากินเองมันว่าโอ้
นั่นแหละ
แบบนี้ไม่ไหวครับแบบนี้ เท่าแก่นี่
ทำให้ลูกน้องเห็น
เออต้องทำให้ลูกน้องเห็นครับเท่าแก่
นี่มันต้องให้ลูกน้องมันเถียง
เหมือน อืม
ถ้ามันเถียงก็เตรียม
เยี่ยมเนี่ยเชือดเลยไหม
เนาะ
ครับจัดการมันเลยเนาะป๋าเนาะ
อะไรต้อง
ไหนคลิปอยู่ไหนคลิป
ไอ้คิดขับหกล้อ
ขับบอกล้อโอ้ ไม่ขับไม่โคเลย
ต้องไปศึกษาก่อนหนูรู้แล้วว่า
นี่โอ้ผมนึกว่าแต่
มันไม่เขียวใช่ไหม
เออ
ปลาซุนพากิ๊กที่ไหนมาครับที่ไหนได้สรอครับ
ต้องต้องไปดูก่อน
ดูที่ไหน
โอ้
ดูวิธีแก้ใน YouTube ไงเขาสอนนะ
เกือบแล้วเราเกือบพลาดแล้วบ่าวอ่อนเกือบพลาดครับ
ไปแล้วพรุ่งนี้มาอีกเด้อ
ไม่เลย เดี๋ยวหนูโทรบอกเอ็กซ์ก็ได้ถ้ารู้นะ
ฮะ ไหวนู่นไม่รู้เรื่องเราไม่ไปคุยกับมันหรอก
อืม ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม
ไม่ได้พี่วุฒิมาถ่ายให้เขาทำให้วะ
มันหายเลยไม่มีใครมาเนี่ยเพิ่งมีนี่แหละไอ้ตอนเราเดือดร้อนไม่มีใครมาแต่คน
นะ นะ
มีแต่ตุงจะใช้แต่ตุง
เดี๋ยวต้องทำไม่เป็น
อ่ะ
ตรงนี้ก็ทำไม่เป็น
ก็นั่นแหละจะใช้แต่ตุงเราก็ดูแต่แต่ตุงก็
เออ รถ
ซ้ำกันกับเราแหละ
มันไม่ขึ้นเขียวเนาะ
เยอะครับรถหลายทีมงานจริงๆครับ
ลูกเขียวมันขึ้นแต่ว่า
ดูโอ้
นั่นแหละ
ถ่ายทั้งวันก็ถ่ายจนเมมเต็มก็ไม่หมดครับหลายทีมงานเหลือเกินครับรถ
ถ้าเราถ่ายลงไปมันก็ไม่ได้อะไรไหม
มันไม่ได้สร้างรายได้
เออก็นั่นแหละตัวเขียวมันไม่ขึ้นอ่ะ
นี่ ปลาซุนครับ
โอ้ยไอ้กินก็ไม่ได้ยังจะมามีปัญหาอีก
นี่ครับแซบุกีเองเลยครับอัตรบีเองครับนี่เท่าแก่ไม่ไม่ธรรมดาครับบอกเลยว่านี่ครับ
ไปแล้ว
รักรถมากครับ ก็ อย่างว่าเนาะ ปลาซุนบอกว่าต้องทำให้ลูกน้องเห็นครับเพราะว่า ลูกน้องจะได้เอ่อว่าเราไม่ได้ครับนี่
เฮ้ยทำ สลักมาใหม่ดิ
นี่นะ
เออเนี่ยเพิ่งเอามาลองอ่ะ เป๊ะเลย
นี่ครับ อัจฉริบีเองครับเรียบร้อยครับดู
ค่าแรงช่างไปแปดพัน
ดู ต้องใช้เหนื่อยครับปลาศูนย์อัดเสร็จปุ๊บทิ้งลงเลยครับหักแล้วมั้ง <laughs> ดูครับอัดอัดยังไม่เสร็จนะ เอฟ ซี นะ
ไม่อยากได้อะไรแล้ว
แต่ เหนื่อยครับดูเหนื่อยก็เลย
เออ นี่จะไปเอาสองร้อยอ่ะ
ทิ้ง ทิ้งกระบอกเลยฮะ
มีใครอยากได้ไหมนี่
ขาย เอา
เอาไปเปลี่ยนกับของผมไป
ไม่ใช่ขายให้เขาเอาไปดูแล
เอาไปดูแล
เออ
นี่นะ
เออ นี่จะไปให้สองร้อยไอ้ ลูกเขาเสียเบี้ย
เออ
เอามาแข่งกันหน่อยดิ
เยอะ บึ๊บบึ๊บเลยแล้วนี่
ปึ๊บนะ
ก็
อันนี้มันก็มาตั้งหลายเลยดิ อาทิตย์กว่าๆมันก็
ป้ามานานยัง
มาอาทิตย์ อาทิตย์นี่แหละเจ็ดแปดวันนี่แหละ
อืม
ก็เดินอยู่นะงานมันเดิน
งานเดิน
ฝนมันไม่มีอะไร
ถ้าไม่เดินก็ฝนตกเหรอ
นี่ดีนะมาตั้งแต่มาลงฝนยังไม่มา
นะอันนี้อันนี้คิวเท่าไหร่ป่ะ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเทตรงนี้นะใกล้ๆนั่นน่ะ
เทใกล้ๆแล้วก็ข้ามไปรถไอ้รถไถก็ไป เดิน
อ๋อ
เหยียบเหยียบให้แต่ตัดยอดอ่ะ
นะเงินเงินชัวร์ไหมป่ะงานนี้
ไม่รู้ว่าชั่วหรือชั่ว
เอ๊ะคือชัวร์หรือชัวร์
คอยดูก่อน อ่า นักมวยอ่ะขึ้นเวทีแล้วต้องต่อย
เนาะ เนาะ
เออ
ต่อยต่อยให้จบยกใช่ไหม
ต่อยให้มันสลบเลยแล้ว
เออ ถ้าแล้วแล้วแต่เขาจะใส่ซองนี้
เออ เออ
เออ
อย่าไปย่าน
เออนี่ครับฟังนะฟังนะ
ไปย่าน
เออ
เฒ่าแก่หลายๆท่านครับมาฟังครับนี่
ถ้าย่านก็นอนเปิดแอร์อยู่บ้าน
สัมภาษณ์จริงครับนี่
อ๋อ
สดๆครับวันนี้
ไม่ต้องซื้อรถไมคโครมาเล่นหรอกถ้าใครย่าน
อืม นั่นเห็นไหม
จอดอยู่บ้านเลย
นั่นเห็นไหมนี่เหมือนบ่าวอ่อนครับกลัวครับจอดอยู่บ้านครับ
เดินเดินขายถั่วต้มถั่วขายไป
ผม
แล้วกลัว
ผมไม่มีรถดำผมอยากมาอยู่นี่ ก็อยากมาขุดเหมือนกันครับแต่
รถดำสี่คันวิ่งได้แล้วนี่นะ
ไม่มีไม่มีรถดำวิ่งเนาะ ยีรถสองร้อยจะไม่จอดจนหลับบ่ ซีโปะ
โอ้ยก็นี่เขาสองร้อยเหมือนกันนู่น
นะ
ไอ้เจ้าเอ๊กำเลย
อ๋อนี่ครับ
สาวเอไปแคมอยู่อยู่ในแคม
มีแต่ ทีมงานสองร้อยครับ
ลูกสะใภ้
สาวมาไอ้ผู้เบาบอกคือ
ก็
ผู้บ่าวเนี่ยเขาได้พอเขาหน่อยเนาะ
ซ้ำกัน
เออ มันกัน
อาซุนไม่ธรรมดาครับ
ย้อนมันได้เหมือนพ่อมันนั่นแหละจนมันไม่ได้เมีย
เอ๊ะ
พ่อก็ไอจับมือชกเด้
ใครครับมาร์คที
อาจารย์อาจารย์
จานโอ
อาจารย์ดึงตัวเข้าครู
้ เอาสังกัดเลย
เออ
โอ้ ไม่ธรรมดาครับ
อาจารย์กอบ
เอาอันนั้นพี่บ่าทางไหนยางอยู่ปูนหุ่นไกลๆหุ่นไหมพี่บ่าทางไหนวะ
ครับสนีวะ
ฮะ
เพราะเขาขับสนีไป
อ๋อ โอ้ปากกาปากกา
ไปนะ
ก้อยมึง ไอ้เงาะป่าตาใด
อืม คิดว่านางงานตัวนี้จะจบง่ายไหมป๋า
ครึ่งเดือน
สิ้นเดือนใช่ไหม สิ้นเดือนไรนี่มันสิ้นเดือนแล้วนี่
ครึ่งเดือน
อ๋อครึ่งเดือนอ๋อ
ไอ้ดูมันมันหมื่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 น
อันนี้กี่คิวที่ป๋าทำนี่
อันนี้สองหมื่น
สองหมื่นคิวสองหมื่นคิวคิวยี่สิบบาทตกไปเท่าไหร่ ฮะสองแสนมั้ง
เอ๊หมื่นคิวก็สองแสนแล้วสี่แสนแล้วเนาะ
ฮะ เออสี่แสนแล้วเนาะเออ โอ้
โอ้ย
สี่แสนโอ้กินหมูเลยครับ เอฟ ซี ครับนี่ขุดแค่นี้ครับสี่แสนครับ
สี่แสนใส่น้ำมันไปสามแสน
อืม <laughs> เออไม่เป็นไรนอกนั้นก็
อ่า
กำไรกำไร
ไป ที่เหลือไปเอาอยู่วัดใช่ไหม
ดังนั้นเอาประสบการณ์
โอ้ประสบการณ์นี่ครับ
อ่าเดี๋ยว
ฟังจากประสบการณ์จริงครับของป๋าสุนเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวลูกหลานเรา
นี่ครับขับเองครับรับงานเองขับเองนักเลงพอครับป๋าสุน
หลานหลานเลนเลนโลนโลนมาบอกโอ้ย น้ำเยอะจังตรงนี้ใครขุด
เนี่ย
เฮ้ยปูขุดเอง
เงอ
นะ
ป๋าสุนใช่ไหม
ดัง
<laughs> เออสุดยอดเลยเนาะป๋าเนาะ
เนาะ เออ
เมืองเมืองเมือง
ไม่ธรรมดาโอ
ได้อวดลูกอว้ดหลานเนาะ
แก้วเลยแก้วเลย
เออ
โอ้ เอา
นี่อยากบอกเลยพี่น้อง
ก็
เด็กก็
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้
เอาหัวไหมมีใครอยากได้หัวรถ
เบาเอวอ่อนด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะ ลงคลิปให้ดูเรื่อยๆครับครับก็สวัสดีครับผม